มันเป็นจังไดคือได้ผูก <laughs> ได้ขายอยู่บ่
ขายแล้วค่ะ
โอ้ขายแล้วเป็นกัดเด้เนาะลูกเนาะ กัดหรือบีบนี่ กัดเนาะขายเท่าไหร่ซ้ำนี่
ที่พ่อขายไป 13,900
ป้าดพี่น้องงัว 13,900 13,900 มันจะมาคือถือแห้งแต่พี่น้องเป็นตาลิตนผู้เลี้ยงเนาะป้าดงัวตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่น้อยเป็นแม่พันธุ์อย่างดีสายกัดพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเศร้ามื้อนี้คึกคักอยู่พี่น้องแต่ว่า ในหอยเพิ่นจม <laughs> ในหอยจมมื้อนี้พี่น้องเนาะจมเวียดบ่เขาว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเวียดบ่เขาราคางัวก็เป็นจังซี่พี่น้องเนาะการซื้อการขายมีแต่ไทยซื้อไทยพี่น้องเนาะไทยซื้อไทยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่งัวผู้ใดเนาะงามพี่น้องเนาะ งัวในหอยบ่ครับผม เพิ่นผูกไว้โอ้เพิ่นผูกไว้เสียดายงัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นผูกไว้ อ่ะโอ้ยว่าสิมาเปิดราคากับงัวงามๆเพิ่นเสียดายเพิ่นผูกไว้พี่น้องงัวงามใช่ก่อน โอ้นั่นงัวในหอยบ่ตัวเหลืองนั่นอ๋อตัวนั้นจังแม่นของเพิ่นพี่น้องเปิดจังไดครับตัวนั้น 25,000 ทองแล้วเนาะ แม่บักใหญ่แม่ประมาณลูกนึงแหละแม่นบ่ ลูกนึงแหละเนาะเดี๋ยว 25,000 มาเบิ่งงัวทองพี่น้อง งัวทองสีนวลๆพี่น้องเป็นงัวนวล อ่ะงัวนวลๆพี่น้อง นี่ ถ่ายสูงอยู่145บวกทองแล้วเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ 25,000 เพิ่นว่าใหญ่โค้งสร้างดียาวเป็นงัวไทยไทยใหญ่พี่น้องเขาเอิ้นว่างัวไทยใหญ่พูดอ่ะน้ำไตต้นโตเพิ่นพี่น้อง 25,000 ทองแล้ว ราคาท้อง 25,000 เพิ่นเปิดไว้ได้พี่น้องตัวนี้ใหญ่ แต่ว่าสีออกนวลบ่แม่นสีแดงพี่น้องเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้เขาบ่ถามสีพี่น้องเนาะเขาบ่ถามสีอ่ะเขาบ่ถามสีนะเบิ่งเอาพี่น้องเนาะเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้อง 25,000 ในราคางัวท้องลูก2ในท้องเพิ่นพี่น้อง ลูก2ในท้องแล้วพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดต่อรองเอาพี่น้องเนาะต่อรองเอาซุมื้อนี้ราคางัวพอซื้อพอต่อรองเอาว่าเวียดบ่เขาเวียดกับเขาอีกตัวพุ่นห้อยเวียดก็มาให้ตัวนี้ว่าเวียดเพิ่นบ่เขา <laughs> นอนอยู่ในของผู้ใดเนาะพี่น้อง เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ อ่ะมาขออนุญาตเนี่ย อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร ได้มาตัวเดียวบ่ครับ โอ้เพิ่นกระจายไปทางพุ่นแน่เนาะเพิ่นเอามาทางนี้จักตัวตัวนี้แม่นบ่ โอ้ตัวนี้บ่แม่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
065
065
6
6
174
174
146
146เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเพราะว่าเพิ่นท้องแล้วเอาไปกินน่องได้เลยเพิ่นว่า2 5เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่ได้บ่แน่หน่อยเด้พี่น้องเนาะแม่บักใหญ่สีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวสีนวลๆเขาเอิ้นเนาะ2 5ต่อรองได้จักน้อยเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆมันๆครับผมฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเวียดเขาอยู่ตัวนี่พี่น้องเนาะ เวียดกำลังมาดูวัวเนื้อพี่น้องเนาะ วันนี้เวียดก็มา <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองงัวเนื้อพี่น้องงัวเวียด
ไม่ได้เสียไม่ได้ เสียทำเพิ่น45,000
โอ
เพิ่นให้ 2,000ลูกตื้นครับ
้ ปา
ขายบ่ได้เบิ่งงัวในตัวบักใหญ่หนึ่ง
ดพี่น้องเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะ เวียดมาหน่อยเพิ่นขึ้นมากดราคาเฮา <laughs>
เพิ่นซื้อซ้ำเพิ่นซื้อ
โอ้พี่น้องตัวบักใหญ่ งัวเนื้องัวสายโซเล
เวียดให้ 2,000
อะไรนะ
2,000
ให้ 2,000 โอ้ยพี่น้องงัวโตใหญ่เพิ่นให้ 2,000
สิเอาอีหลีก็ขึ้นแค่
เฮาลดให้เพิ่นได้สุดเท่าใด
4,500ครับ
4,500 ขึ้นให้หน่อย <laughs> สั่นหัว
บ่ได้
ไม่ได้ โอ้
ว่ามันเอากระปิดบ่ได้
โอ้โอ้เพิ่นว่า วันนี้ได้เยอะไหมวัวถูกๆน่าจะได้เยอะเลยวัวถูกมาก
บ่เยอะซื้อเยอะยังซื้อเยอะมันเอาไปขวามันหมูมันจ้อย
โอ้บ่ <laughs> อ่ะมันหมานครับผม มาเยอะไหมมาเยอะไหม
มาเยอะ
มาเยอะอยู่เนาะมาเยอะอยู่โอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้อง อันนี้คือหอยเวียดเว้าคุยกับหอยเวียดเพิ่นว่าเพิ่นให้ถืออ่ะเพิ่นมาหน่อยก็ให้ถือเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอย่างต่อพี่น้องเนาะ อ่ะย่างไปอีกส่วนนึงไปหาพ่ออเนกงัวงามทางผุดพี่น้องเนาะ อ่ะย่างไปหาพ่ออเนก งัวเพิ่นผูกไว้หลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นจักไปไสเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะงัว สายเลี้ยงก็หลายอยู่ มาเบิ่ง
นี่ข่อยไล่หนึ่งสองสามสี่เท่าไหร่ข่อยห้องคนละ13ข่อยห้องซื้อที่เสียต่อข่อยเนี่ย
<laughs> อ้าวมื้อนี้พ่ออเนกไม่มาไม่เห็นพ่ออเนกพี่น้องเนาะพาเลาะไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะในห้อยเพิ่นกำลังต่อรองโอ้เห็นสายหูตัวนึงแต่ว่าสายหูโค้งพี่น้องเนาะสายหูโครง สายหูโครง สายหูโครงอ่ะวนมาพี่น้องเนาะวนไปวนไปซะก่อน เอ๊ะที่จริงวัวเหมือนวัวพ่ออเนกแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นโตเพิ่นพี่น้องบ่เห็นเพิ่น อ่ะคืองัวเพิ่นอยู่อ่ะ ย่างมาทางพี่น้องเนาะโอ้งามๆนี่งัวผู้ใดนอนนี่ ได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้เฮา
ไปมาสามตัวสี่ตัวนี่
โอ้บ่ไทยทางใดแหน่ขออนุญาตโอ้ทางพุ่นเนาะโอ้อันเลาะอยู่นี่ของผู้ใดเนาะเลาะอยู่นี่ <laughs> แม่ลูกโอ้สงสัยผูกอยู่นั่นแม่เพิ่น เออนี่บ่เท่าไหร่ของเฮาเท่าไหร่
12,500
ป้าดพี่น้องงัว 12,500 แยกลูกมาเด้พี่น้องนี่เนาะงัวหรือแม่สาว
แม่สาวแก่
โอ้แม่สาวแก่แม่สาวแก่สายเนื้อสายบ้านๆเฮาพี่น้องวัวไทยบ้านเรานี่ 12,000 เนื้อพี่น้องสายเนื้อเลยพี่น้องนี่เอาไปเนื้อโดยตรง 12,000 ใส่อีกวันนี่ โอ้นอนอยู่นั่นบ่มาเบิ่งพี่น้องนอนอยู่เพิ่นว่า มาเบิ่งสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะ ตัวนอนอยู่บ่เท่าไหร่ตัวเปิดเท่าไหร่เฮา22,000พี่น้องมาเบิ่งงัว22,000แม่สาวงามพี่น้องอู้แม่สาวงามโตนโตเนื้อหนังพี่น้องสูงอยู่ประมาณ145บวกน้ำไตดีพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะเขาบ่ได้แต่งนะพี่น้องเนาะนี่22,000พี่น้องงามพี่น้องพูดนะ โอเคอ่ะใจอีกบาทนี่ โอ้ตัวถัดไปเอ้านี่บ่ พี่น้อง ผู้หรือแม่นี่พี่น้องเบิ่งเอาผู้เด้พี่น้องนี่อ้าว 7,500ซาโลเล่ดำเนาะแม่นซาโลเล่หรือกัดนี่ ออกไปกัดเนาะ ออกไปกัดพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นสายเหนือพี่น้องเอาไปขุนต่อยอดตอนนี้โค้งอยู่เอาไปกินหญ้าเอาไปกินหัวอาหารจาก7,500หมื่นความแน่นอนเพราะว่า กินหน่อยอ้วนเร็วงัวพันนี่พี่น้องเนาะอันนี้22เนาะอุ้ยบักใหญ่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง12,000เนาะทางนั้นเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
084
084
726
726
9210
9210พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปต่อยอดตัวนี้แล้วได้การเลยนี่75รับประกันการขาดทุนเพิ่นว่าตัวนี้เอาไปเลี้ยงเนาะ22เพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ไปนำชมราคางัวไปนำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คนมาขายหลายเพิ่นว่าคนมาซื้อหน่อยเพิ่นว่ามันเป็นจังไดมาเบิ่งพี่น้องเนาะ ชมพูบุตรวันนี้เป็นยังไงเพิ่นว่า <laughs> มาเบิ่งพี่น้องเนาะโอ้ยงัวหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะแต่ว่าคนมาซื้อน้อยเพิ่นว่าอ่ะมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้วนๆนี่ของผู้ใดเนาะอ้วนๆนี่เนาะแม่สาวหน่อย
ขายจะได้ซื้อ8,000พุ่น
นึงสิซื้อ5,000นี่ว่า6,000นี่
<laughs> พากันจมหยังครับ
นั่นแหละอัน
ถ้าให้ 6เดี๋ยว7พะนะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านอ้นนั่นบักไอเอาอันใช่น่ะมาคุ้มอยู่นี่ว่าจะเตะด้วย
<laughs>
เอาเราเอาไปคุ้มหนึ่งว่าหัน
อันจักบาทของเฮานี่
ห้อง8,000นึงว่าเดียว
ห้อง 8,000โอ
เห็นเสียมาเลยว่าเดียว7,000เลยนะ
้ห้อง8ละสิเอา7เท่านั้น บัตรให้เท่าไหร่ละบาทนี่ <laughs>
เอา7,000ไป
โอ
เอาไป้ ซอยไอ้ยักเทียนนะไป เท่าไหร่เจ้าสุดๆ ฮะ
งัวพี่น้องแต่ก่อนนี่บ่ได้เด้พี่น้องเนาะงัว 7,000 8,000 บ่ได้เด้พี่น้องงัวแม่สาวน้อยของเพิ่นเหลือหลายอยู่บ่ครับเฮามื้อนี้ข้างหลายบ่ โอ้เหลือตัวเดียวนี่แหละว่าเพิ่นว่า 8,000 เพิ่นอยากได้พี่น้องนี่แม่สาวยาวอาหลาดแต่ว่าแม่สาวบ้านๆเด้พี่น้องเป็นสาวบ้านๆเฮา บ่ทันเต็มปานใดขาดน้ำเลี้ยงแน่เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
085
085
773
773
6566
6566เด้อพี่น้อง 8,000 เด้อพี่น้องต่อรองเอานี่ต่อรองเอาเป็นงัวเลี้ยงก็ได้งัวสายได้ก็ได้ เป็นงัวบ้านๆเฮายาวอาลาดโตบ่สูงปานใดเป็นแม่สาวน้อยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำอ่ะเบิ่ง งัวกัดงัวบีเพิ่นทางพี่มีอยู่เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปหามีโอกาสผมจะไปหาเนาะ โอ้เล่ก็มีพี่น้องเล่ทางพี่ก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งทุกสายนะพี่น้องเนาะ
สาวน้อยแม่
อุ้ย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 อ่ะงัวหลายหลายมาเบิ่งอันนี้เป็นกัดเด้พี่น้องโอ้นี่ลูกสาวเพิ่นได้มามื้อนี้ งัวทางสายกัดเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่สาวเฮาเปิดจักบาท
งัวพญหนูนี่ครับผมเมื่อจากอาจารย์ค้รับ
โอ เพิ่
เพิ่นไปอันนี้ไปหาสิ่งว่าเพิ่นจับไปเพิ่นซื้อครับเมื่อจากอาจารย์ผมเมื่อจากกัน
นถือไว้ โอ้ เออครับครับบ่เป็นหยัง
เมื่อเสากี่สัง
ของยายสังเพิ่นไปใส่บุยายสัง
ยายสังไปหา
หาเลาะ
สีพุ่นละ
อีหล่ะ มันเป็นจังไดคือได้ผูก <laughs> ได้ขายอยู่บ่
ขายแล้วค่ะ
โอ้ขายแล้วเป็นกัดเด้เนาะลูกเนาะ กัดหรือบีบ กัดเนาะขายเท่าไหร่ซ้ำนี่
ที่พ่อขายไป 13,900
ป๊าดพี่น้องงัว 13,900 13,900 มันจะมาคือถือแห้งแต่พี่น้องเป็นตาลิตนผู้เลี้ยงเนาะป๊าดงัวตัวบักใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเป็นแม่พันธุ์อย่างดีสายกัดพี่น้องเนาะ ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่
ท่านได้ขายค่ะ
อ๋อบ่ทันได้ขายบ่ตัวนี้เปิดจังไดลูกเปิดจังได
ต้องถามราคางัวอยู่
โอ
<laughs> ห้ยุดนี่หนูรู้ราคาจักตัวเลย
ต้องขายเพิ่น โอ้มื้อนี้บ่ฮู้ราคาจักโตว่าซั่นอันงัวเพิ่นมาจากสุวรรณภูมิเด้เนาะลูกเนาะจากสุวรรณภูมิเป็นงัวสายกัดสายเล่เพิ่นหลายหลายพี่น้องเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็มีผู้ใดสนใจอยากไปชมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็หลายเป็นงัวสายเนื้อเนาะหลายเนาะลูกเนาะมีพอพันธุ์ก็มีเนาะพอพันธุ์แม่พันธุ์มีครบไป
แม่พันธุ์เฉยๆ
แม่พันธุ์งามๆมีเลยสายกัดสายเล่สายพุ่นก็มีเนาะ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกสาวเพิ่นบ่ฮู้ราคาเพิ่นอยู่นำราคาอยู่นำพ่อเพิ่นว่าซั่น <laughs> อ้าวให้ชมคัน ผู้สิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มอยู่ไสลูกพี่กัดบอกก็ได้
ฟาร์มอยู่บ้านตะหยวกอำเภอสุวรรณค่ะ
โอเคอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นถ้ามีผู้สนใจอยากไป
080 184
080 184
0434
0434อยากไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มอยากเอาไปงัวสายพันธุ์ดีๆไปเลี้ยงกับไปหาเพิ่นได้โทรศัพท์ประสานก่อนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อ้าวมันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆอันนี้ทายทำให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ราคา อ้าว
พ่อมันไม่เดิน
<laughs> เพิ่นสิเอาไปแล้วตัวนี้เพิ่นสิเอาไปแล้ว อันนี้คือสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะ พาย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ขออนุญาตแม่สาวเปิดจักบาทครับ
แม่สาวครับแม่สาว
เปิดจักบาทเฮ้
เปิด97ร้อยครับบ่มีหมื่น
พี่น้อง พี่น้องเปิ้ย
งามครับบ่
อันนี้งัวบ่พอหมื่นเด้พี่น้องสูงอยู่ประมาณ135บวกพุ่นเด้พี่น้องน้ำไตต้นโต
บ่พอหมื่นครับ
ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเท่านั้นพี่น้องงัวบ่พอหมื่นพี่น้องโตบ่น้อยเนาะโตบ่น้อยเด้พี่น้องอู้
โอ้ยตะกี้งวด20,000 กว่าพุ่นแล้วครับ
แม่น20,000กว่ามาเบิ่ง
ได้แข้งได้ขา9,700
95บ่นี่ 9,700พี่น้อง
ครับต่อได้น้ำอีกอยู่
9,700 ต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่า
กันบ่ไกลก็ไปส่งให้พร้อม
9,700 ได้ดูพี่น้อง คันบ่ไกลไปส่งให้พร้อมป๊าดพี่น้องงัวบ่พอหมื่นเพิ่นกระใจขนาด
อยากขายครับอยากขาย
อยากขายอยากขาย97เพิ่นเปิดไว้งัวแม่สาว บ่น้อยเด้พี่น้องเบิ่งล่ะอุ้ยเบิ่งงามนำต้นโตดีแข้งขาดีประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเนาะเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายบ้านๆเฮาได้เลย
ครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยที่พี่น้องเนาะเป็นตาลีตน
ครับตะเลียตน
ตาลีตนผู้เลี้ยงเนาะโอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
เลียตนผู้เลี้ยงครับ เก้า 098
098
650
650
7323
7323พี่น้องเพิ่นมาจากไสเหรอ สีสมเด็จเนาะ ว่าสีสมเด็จพี่น้องเนาะโอเค 9,700ที่พี่น้องงัวตัวนี้พี่น้องเนาะ
งัวตะกี้งัว20,000กว่า
เนาะแมนโอ้ยสุดยอดขอบคุณหลายๆมันครับผมตาลีตนผู้เลี้ยง
แต่เรียกตน
ของผู้ใดสนามงามๆนี่
อันนี้ของพ่อเลย
โอ้ยสมงามเถอะเนาะเอ้า
อันนี้ของพ่อนี่ ของพ่อไอ
อ้าวมาขออนุญาตอัน มันอยู่บ่ลูกสวัสดีครับมาซื้อหรือมาขายบ่นี่ โอ้มาซื้อโอ้ต้องมาซื้อมาขายมาเบิ่งงัวงามบ้านพี่น้องอุ้ยด่างสมางามแต่สายแฟนซีเพิ่นเบิ่งลูกสาวก่อนพี่น้องมันงาม โคมนี่เปิดจังไดครับ
25,000
20,000 ปาดพี่น้องผมบ่อยากเว้าราคา 25,000ลูกสาวเบิ่งพี่น้องปาดงามข้างนอกลูกสาวเนาะสมาโพดพี่น้องสวย สวยอีหลีพี่น้องลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นโค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องโค้งสร้างบักใหญ่ถ่ายสูง155บวกนี่ลูกสาวเพิ่น25 25,000เด้พี่น้องย้ำราคาอีกเทื่อนึงเอาลูกสาวไปต่อยอดพี่น้องงามอีหลีแข้งขาดีเบิดลูกสาวเพิ่นเบิ่งเลี่ยมโตสุดยอดเลย
มาขายได้
ว่าแต่ลูกสองนี่เนาะประมาณลูกสองตัวนี้ลูกสองตัวนี้ยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะ25,000มีคมเดียวป่ะ
ครับน้ำนมดีครับ
โอ้เนาะเบิ่งที่ละ โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
088
089ป่ะ
088
โอ้088
788
788
9570ครับ
9570พี่น้องเพิ่นมาจากอาสามารถบ่
อาสามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดมาจากน้ำพอสำลีพุ่นแล้วเนาะน้องบิวเพิ่นย่างไปหันเมื่อนี่มาน้ำกันกับน้องบิวเพิ่นอ่ะเพิ่นว่าตะเกาเพิ่นไปซื้อมื้อนี้เพิ่นมาขายน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า โอเคเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ